มาแล้
เอาแล้วครับคู่บิ๊กแมตช์5ดาวบอกเลยว่าคู่นี้แดงก็คือกิฟเพนส่วนน้ำเงิน
ว
S16 ครับแม่มิกิเพชรไม่เกี่ยวดูซิว่าเที่ยวนี้วงชยานาวาวงชยานาวาเอสเสียจะสามารถเก็บชัยชนะทั้งสองเที่ยวได้หรือไม่ว่าตอนนี้ทีมงานพรพระวิสุทธิ์นาวาก็บอกว่าไม่ยอมไม่ยอมด้วยเอาแล้วไม่แน่ไม่นอนครับรอบสลับกับสายน้ำดูซิว่าเที่ยวนี้พรพระวิสุทธิ์นาวาจะแก้เกมวงชยาได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ไอ้เขียวเสื้อเขียวเขียวกับเขียวเขียวภายแรกแซงมาแล้ว
มาแล้วครับทีมงานในการวงชัยยาตอนนี้บรรจุเขาเรียกว่าบรรจุ BM 21เข้าไปมาเจอใครไม่เจอมาเจอทีมงานของพรพระวิสุทธิ์นาวาวันนี้ก็ใส่ SSL 300 300มาใส่กันด้วยใส่กันไปยังมาแล้วหลายต้นหลายต้นสะพานมาผ่านสะพานมาแล้วทีมงานของไหนนำทีมไหนตามดูกันเอา
เอาแล้วครับในเมื่อตอนนี้ผู้ช่วยโตโต้กับเสียตูบอกว่าสั่งแล้วเว้ยถอยไม่ได้แพ้ไม่ได้ถ้าชนะก็เก็บชัยก็เก็บชัยไม่ได้แต่มันไม่แน่ไม่นอนโคนหกโคนหกกดแล้วเว้ยโคนหกกดไปพายกดไปพายแต่ว่าวงชยา นาวาหัวกล้าหัวกลางเอาแล้วไม่แน่ไม่นอนไม่แน่ไม่นอนระยะกลางรุ่นยังเบื่อกันจ้า
เอาละครับเสมอหัวเรือเสมอ158เมตรสุดท้าย18เมตรสุดท้ายวงชัยยาจ๋าอาจจะทำได้ไม่ได้ทำได้ไม่ได้พรพระวิสุทธิ์นาวาโคตรโรฟีระยุทธ์ขับปันใส่บวกใส่บวกกระเดับบอกว่าสับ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 จะสับได้แซงได้แซงได้หรือไม่ได้
เอาละครับถ้าแบบนี้ชลมุนวุ่นวายแน่นอนนั่นก็คือพรพิสุทธิ์นาวาพรพิสุทธิ์นาวาบอกว่าไล่บี้มาไล่บี้มาวงชัยยาบอกว่าวันนี้มาดีบอกว่าเที่ยวแรกเล่นเอาพรพิสุทธิ์ขุมตาเขียวไปแล้วหนึ่งครั้งเที่ยวนี้จะเสด็จได้ไม่ได้ว่าละวงชัยยาในหัวเริ่มขอเทิร์นมาขอเทิร์นมาว่าแล้วพรพิสุทธิ์ไล่บี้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 หมดไม่หมดวงชัยยาพิสุทธิ์ในวงชัยยา
วิสุทธิ์
ชัยยา
วิสุทธิ์
วงชัยยาวงชัยยา
วิสุทธิ์ วิสุทธิ์
ชัยยา
วิสุทธิ์
ชัยยา
วิสุทธิ์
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 วิสุทธิ์วิสุทธิ์โบยไม่ไหวครับ
วิสุทธิ์
ถ้าลักษณะแบบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าวงชยานาวาก็เฮิ้ยวพรพระวิสุทธิ์นาวาหนีเข้า
เส้นชัย